สวัสดีค่ะร้านเจ้โหด การเกษตรค่ะวันนี้เราจะพามาดูเครื่องยนต์ดีเซลลูกสูบตั้งนะคะตัวนี้จะเป็นสิบเอ็ดแรงม้าถังน้ำมันจะบรรจุน้ำมันดีเซลนะคะได้ห้าลิตรแล้วก็ ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยอากาศนะคะอ่ะ อย่างดีในในภายใต้แบรนด์เจ๊โหด การเกษตรนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเครื่องยนต์กันค่ะ อ่ะนี่นะคะเปิดลังเครื่องยนต์ดีเซลสิบเอ็ดแรงม้า แบรนด์เจ๊โหด การเกษตรเองนะคะอ่า นี่ค่ะมาใหม่แล้วนะคะนี่ สินค้ามาแล้วเอาเปิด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  นี่เขียวยกออกมา ไหนจับยกนี่ยกออกมาตรงนี้ให้ลูกค้าดูนะคะ นี่นะคะเครื่องยนต์ดีเซลสิบเอ็ดแรงม้าแบรนด์เจ้โหดเจ๊ก็ยังไม่ได้เห็นนะคะอ่ะขอดูหน้าตานิดนึงนะคะสิบเอ็ดแรงม้า ว้าสวยคือตัวจริงแต่ว่า สิบเอ็ดแรงม้านะคะในกล่องแกะกล่องใหม่นะคะก็มีชุดประแจกับ คู่มือมาให้เท่านี้นะคะอ่าแล้วเราก็แถมเสื้อให้
รับประกัน หนึ่ง ปี สี่ เดือนค่ะ
หนึ่งตัวน้ำมัน ดีเซลน้ำมันเครื่องดีเซลอีกหนึ่ง ลิตรนะคะถังน้ำมันบรรจุห้าลิตรระบายความร้อนด้วยอากาศสตาร์ทมือด้วยมือนะคะตัวนี้สิบเอ็ดแรงม้าราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะราคา เก้าพันเก้าร้อย บาท เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะเครื่องดีเซลลูกสูบตั้งของแบรนด์เจ๊โหด การเกษตรเองนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทถ้าใครสนใจก็ทักแชทได้เลยบวกค่าส่งเก็บปลายทางได้เลยนะคะไม่ต้องจ่ายเงินอ่ะลูกค้าสนใจรีบด่วนเลยเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะเดี๋ยวจะไป test ให้ดูแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าดึงมือสตาร์ทมือ เก้าพันเก้าร้อย เนี่ยราคาเนี้ยดึงมือสตาร์ทมือเนี่ยไม่ไหวอยากได้ตัวเครื่องก็จริงแต่ดึงมือไม่ไหวนะคะเรามี option เสริมนะคะอ่ะเขียวตัวนี้ถือให้ลูกค้าดูหน่อยตัวนี้นะคะจะเป็นฝาลานงัดสตาร์ทอ่ะที่ขายดีโด่งดังของร้านเจ๊นะคะตัวนี้หมุนแค่ เจ็ดถึงแปดรอบเราก็งัดสตาร์ทอ่างัดสตาร์ทได้เลยโดยที่ไม่ต้องมาดึงเชือกดึงมือแบบเดิมนะคะชุดนี้ เก้าพันเก้าร้อย บาทรวมฝาลานสตาร์ท ฝาลานงัดสตาร์ท สองพันห้าร้อย นะคะเป็น หนึ่งหมื่น สองพันสี่ร้อย บาท ถ้าใครเอาชุดนี้บวกแค่ร้อยเดียว หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาท โอนส่งฟรีเก็บปลายทางบวกแค่สองร้อยบาทค่ะสนใจก็ทักแชทได้เลยค่ะเจ๊โหด การเกษตรเครื่องยนต์ดีเซลลูกสูบตั้งสิบเอ็ดแรงม้า แบรนด์เจ๊โหด การเกษตรมาแล้วค่ะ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  เอาไป test ทดสอบให้ดูนะคะว่าสตาร์ทมือมันจะสตาร์ทนิ่มหรือสตาร์ทง่ายเครื่องยนต์เป็นยังไงไปฟังเสียงกันค่ะ อ่าขั้นตอนแรกนะคะเราก็เติมน้ำมันเครื่องนะคะ ถังน้ำมันเครื่องนะคะจุได้เต็มที่เลยหนึ่งลิตรเต็มขวดเต็มคาราเบลเลยนะคะเติมไปหนึ่งลิตร อ่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็ไปเติมน้ำมันดีเซลนะคะล้วนนะคะไม่ผสมอะไรนะคะดีเซลล้วนๆนะคะอ่ะถังน้ำมันบรรจุได้ห้าลิตรนะคะถังน้ำมันบรรจุได้ห้าลิตรอย่าใส่เกินนะคะเต็มคาราเบลได้แค่ห้าลิตรนะคะนี่ตัวอย่างเราก็เติมให้ดูนะคะก่อนที่จะสตาร์ทลองเครื่องนะคะอ่า โอเค อ่าพอเราเติมเสร็จนะคะเราก็ปิดฝาถังน้ำมันอย่าลืมปิดนะคะเดี๋ยวน้ำมันระเหย เหือดแห้งหมดอ่าแล้วคราวนี้เราก็ไปเปิดก๊อกน้ำมันนะคะก๊อกน้ำมันอยู่ด้านล่างนะคะ เปิดก๊อกน้ำมัน ปรับคันเร่งให้อยู่ประมาณสักสามสิบสี่สิบเปอร์เซ็นต์อ่าประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็กดวาล์วไว้กดวาล์วข้างบนนะคะกดวาล์วไว้อ่าดึงได้ไหมติดมือไหมขยับออกมาไหมติดโต๊ะไหมอ่าดึงช่วยกันหน่อย อ่าเหยียบไปสักหน่อยพอเรากดวาล์วนะคะเราก็ไล่น้ำมันให้น้ำมันลง ลงสักหน่อยนะคะสักแป๊บหนึ่งอ่าดึงชักกระตุกไปประมาณสักสี่ห้ารอบนะคะ อย่าลืมกดวาล์วนะลูกค้าไล่น้ำมันเสร็จแล้วก็กดวาล์ว ไอ้เครื่องใหม่ๆก็ดึงยากนะคะถ้าเป็นเครื่องยนต์ดีเซล อ่า อ่าดีเซล สิบเอ็ด แรงม้าสูบตั้งสตาร์ทมือนะคะดึงมือ สิบเอ็ด แรงม้าสนใจติดต่อร้านเจ้โหดการเกษตรได้ค่ะ อ่าแต่ถ้าใครไม่โอเคนะคะว่าดึงมือมันดึงยากอ่ะเราจะเปลี่ยนฝาลานสตาร์ทให้นะคะเปลี่ยนฝาลานงัดสตาร์ทให้อ่ะเปลี่ยนเลยเปลี่ยนให้ลูกค้าไปเลยแบบนี้นะคะฝาลานเราไม่ให้ไปนะคะฝาลานดึงมือเราจะเก็บไว้อ่าก็คือถอดออกแล้วก็ใส่ฝาลานงัดสตาร์ทให้ลูกค้าไปแทนอ่าดึงมือไม่ไหวบอกเจ้โหดจัดให้นะคะ ถอดน็อตออกแค่สี่ตัว เครื่องยนต์ดีเซลนะคะถอดฝาลานเดิมออกสี่ตัวแล้วก็ใส่ฝาลานหมุนมืองัดสตาร์ทเข้าไปนะคะอ่าวิดีโอเราไม่ต้องตัดต่อค่ะเพราะว่าเปลี่ยนฝาลานถอดน็อตดีเซลถอดน็อตสี่ตัวออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ฝาลานหมุนงัดสตาร์ทได้เลยเนี่ย ฝาลานถ้าลูกค้าขอเพิ่มขอเปลี่ยนเป็นตัวฝาลานงัดสตาร์ทนะคะฝาลาน มือหมุนเราจะไม่ได้ให้ไปนะคะราคาพิเศษแล้วนะคะอ่า รวมกับฝาลานงัด เครื่องยนต์เปล่า เก้าพันเก้าร้อย ไม่ให้ฝาลานไปนะคะ รวมกับฝาลานงัดสตาร์ทนะคะ สองพันห้าร้อย เก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ อ่ะ อ่ะ เราไม่ได้ให้ฝาลานตัวฝาดึงมือไปนะคะ ลูกค้าขอเปลี่ยนเป็นตัว ขอเปลี่ยนเพิ่มนะคะ เป็นตัวฝาลานงัดไปเลย นี่นะคะ ลานหมุนงัดสตาร์ทนะคะ ในราคาเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย นะคะ เป็น หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท จากราคาเครื่อง เก้าพันเก้าร้อย นะคะ นี่ได้ชุดนี้เลย เอาลองหมุนสตาร์ทให้ลูกค้าดู เครื่องใหม่แกะกล่องนะคะ เพิ่มฝาลานหมุนงัดสตาร์ท หมุนเพียงแค่ เจ็ดถึงแปด รอบนะคะ อ่ะ อย่าลืมเปิดคันเร่ง แล้วก็กดวาล์วงัดสตาร์ทได้เลยอ่าถ้าไม่เอาฝาลานมือดึงนะคะ เปลี่ยนเป็นฝาลานหมุน เพิ่มเงินแค่ สองพันห้าร้อย บาท เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มค่าขนส่งนะคะ ราคานี้ หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย บาท เก็บปลายทางยอดนี้เลยค่ะ
อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ร้านเจ้โหดการเกษตร จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอทางการเกษตรใหม่ๆ ติดต่อได้ในเวลางานเท่านั้น วันจันทร์ถึงวันเสาร์ แปดโมงเช้าถึง สิบเจ็ดนาฬิกา นอกเวลาทำงานหรือวันหยุด งดรับสาย งดตอบไลน์ ปิดเสียงไว้วันจันทร์ติดต่อมาใหม่นะคะ